กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะมีรถเข้าใหม่ 2 คันนะเซลต้นก็เลยพามาดูนะครับก็จะเป็นเจ้า 2 คันนี้นี่เอากุญแจมาให้ดูทุกท่านว่ากุญแจคันไหนเป็นของคันไหนอะให้ทาย มันจะมีความแตกต่างอยู่นะ เห็นไหม นี่ครับก็คือปุ่มด้านบนอีกคันหนึ่งมีปุ่ม ที่เป็นแบบรูปวงกลมใช่ไหมก็คือสตาร์ทรถยนต์จากด้านนอกแต่อีกคันหนึ่งไม่มีแค่นั้น นี่ครับคันที่มีสตาร์ทรถยนต์จากด้านนอกก็จะเป็นของตัว RS ส่วนตัว Elegant นะครับก็จะไม่มีนะครับซึ่งต้องบอกว่าในความแตกต่างกันของ Elegant นะครับและ RS นะมาดูจากด้านหน้ากันเลยครับ เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ชุดแต่งของ RS เขาเป็นจุดเด่นนะแต่ตอนผมถ้าถามความรู้สึกผมว่า 2 คันนี้น่าซื้อทั้ง 2 รุ่นนะครับน่าซื้อทั้ง 2 รุ่นยังไงคือถ้า Elegant เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบเรียบหรู นะครับสไตล์เรียบหรู ส่วน RS เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับดูจากด้านหน้าครับ เห็นไหมโทนของสีกระจังเนี่ยก็จะแตกต่างกันอันนี้มาในสายแบบเรียบหรูหวานๆอันนี้จะมาในสไตล์สปอร์ตเลย แล้วก็การทำสีด้านล่างเหมือนกันแล้วก็นี่ ตรงนี้ที่เป็นชุดแต่งของตัว RS เขาจะนูนขึ้นมาเห็นไหม แต่ตัว Elegant เขาจะไม่ได้นูน นะครับแต่ไฟหน้าให้มาเหมือนกันครับมีเซ็นเซอร์หน้าหลังเหมือนกัน นะครับมีเซ็นเซอร์หน้าหลังเหมือนกันเลย Elegant เนี่ยเขาจะให้ขอบ18มานะส่วน RS เนี่ยใหญ่มาเลย20แต่ยางบาง นะครับเป็น20แต่ยางบานส่วน Elegant 18ยางหนานะครับซึ่ง ความสวยอาจจะแตกต่างกันแต่ถ้าพูดถึงความนุ่มในแก้มยางถ้าพูดกันตรงๆเลยนะไม่อวยนะ Elegant นุ่มกว่าเพราะยางหนากว่า นะครับนี่ก็มีทั้งข้อดีข้อเด่นของแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันไปนะครับมาดู Elegant กันก่อนนะนี่ครับคิ้วกระจกด้านล่างก็เป็นโครเมียมมีราวหลังคานะครับราวหลังคาที่เขาทำโทนออกสีเทาๆด้านมานะครับกระจกมองข้างมีมาที่มีไฟเลี้ยวนะครับนี่คือความเรียบหรูของตัว Elegant นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครนะครับท่านใดนะที่ไม่ชอบระบบ ADAS นะครับไม่ชอบระบบ ADAS แต่อยากได้ความครบเครื่องในระดับหนึ่งท่านต้องซื้อ Elegant บางคนเนี่ยต้องบอกว่ามีลูกค้าหลายกลุ่มหลายประเภทนะบางคนก็ชอบระบบ ADAS ที่มันช่วยในเรื่องของ การเบรกการแจ้งเตือนออกนอกเลนแต่บางคนก็ไม่ชอบก็มีนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆบางคนเนี่ย ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ และคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องระบบ นะครับ ไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบมากมาย เพราะท่านอาจจะแบบไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันในเรื่องของระบบ ผมก็แนะนำว่าซื้อ Elegant นะครับ ผมก็แนะนำว่าซื้อ Elegant ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยแบบตกใจนะ เจอแบบไปใกล้ๆแล้วเบรกอัตโนมัติก็มีตกใจ อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะครับ Elegant จะหมดปัญหาตรงนั้นไป แต่ก็ได้ความสะดวกสบายครับ ได้ปุ่มสตาร์ท ได้แอร์ออโต้ ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าท่านใดบอกว่าโอเค พอผมอะเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัย นะครับ ความพร้อมในเรื่องของการถอยจอดต่างๆ ก็ต้องมา RS นะครับ ซึ่ง RS ก็จะได้ในเรื่องของความสปอร์ตของตัวรถดูครับ เห็นไหมเขาก็จะมีคิ้วซุ้มล้อ แม็กขอบ 20 นะครับ ที่มาในสไตล์สวยสปอร์ตนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็เป็น RS กระจกมองข้างสีดำราวหลังคาสีดำเงา แล้วก็เส้นสายตรงนี้เขาจะโทนดำหมดครับ จะโทนดำหมดเลย อย่างที่ผมบอกแหละว่าในรถ 2 รุ่นนี้นะครับ จะมาคนละสไตล์กัน อีกคันหนึ่งเรียบหรู อีกคันหนึ่งสไตล์สปอร์ต อยู่ที่ความชอบ มาดูที่มุมความสูงของตัวรถ นี่ บางคนบอกว่า เอ๊ะ120 รถต้องสูงกว่า แต่ผมบอกเลยอย่าลืมครับว่า 20 ยางจะบางกว่า ฉะนั้นไม่ได้ต่างกัน ขอบ 18 เขาก็ยางหนา แม็กอาจจะดูไม่ได้หรูหราเท่าขอบ 20 อันนี้ถ้าพูดกันตามตรงเนาะด้วยความที่ก้านแม็กยาวหรือสั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแต่ได้ความนุ่มนวลในเรื่องความหนา นะครับ นี่ นะ ถ้าท่านซื้อ RS นะครับ ท่านได้เซ็นเซอร์เหมือนกัน แต่นี่ครับท่านจะมีกล้อง 360 ช่วยถอยจอดช่วยในเรื่องของการมุมมองรอบคันในเรื่องของความปลอดภัย และที่สำคัญก็ยังมีระบบ ADAS เข้ามานะครับ ที่เอาไว้ช่วยในเรื่องของแจ้งเตือนออกนอกเลนเบรกอัตโนมัติ เวลาเดินหน้าเวลาถอยอะไรต่างๆ เขามีมาให้ครบ นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยที่มาครบมาก แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ย ถ้า Elegant จะมีแค่คู่หน้า แต่ RS เขาให้มารอบคันด้านข้างก็มี มาดูโทนสีภายในครับ RS เนี่ยแน่นอนครับ ความเป็นสปอร์ตของเขานะ โทนสีภายในเขาดำหมด นะครับ เขาดำหมดเลย นี่ หน้าจอมีไฟ ambient light สีแดงเบาะตัดตะเข็บ สีเขียวมะนาวนะครับ นี่สวยไหม ก็อย่างที่บอกครับสไตล์สปอร์ตเลยนะครับสำหรับตัว RS เนี่ยนะความครบเครื่องจะอยู่ที่ตัวนี้ นะครับ มีPaddle Shift แต่ ตัว RS จะมีแค่เครื่อง 3,000 นะครับ ไม่มีเครื่องยนต์ 1.9 ให้เลือกนะครับ เพราะด้วยความว่า 1 RS เนี่ยย่อมาจาก Racing Sport นะครับ คือรถที่มีคำว่า RS เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ต ความเร็วแรงนะครับ ก็ให้คอนเซปต์มาว่าคือจะต้องมาในเครื่อง 3,000 อ่ะ มันจะได้แบบพอเป็น RS ปุ๊บมันแรงจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัว Elegant ก็จะมาในสไตล์เบาะสีน้ำตาล มาในสไตล์เรียบหรู luxury นะครับ นี่ เห็นไหมตัดสีน้ำตาลเบาะก็จะเป็นออกสีน้ำตาล ก็จะมาในโทนสว่างเห็นไหมครับ เพดานก็จะเป็นออกสีขาวเทาๆ นี่ครับ แต่ดูความครบเครื่องภายในนะครับ ก็มี ตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้มีมาให้นะครับ หน้าจอมีมาเรียบร้อยพร้อมกล้องถอย ปุ่มสตาร์ทนะครับ มี cruise control มาให้แต่เพียงแค่ว่า cruise control เนี่ยอาจจะไม่ได้เบรกตามคันหน้าเหมือนเจ้าตัว RS เพราะว่าตัวที่จะต้องเบรกตามคันหน้าเขาจะมีตัว ADAS มาเท่านั้น ก็คือจะต้องเป็นรุ่น Ultimate ขึ้นไป นะครับ นี่ นะครับ ส่วนพวงมาลัย นะครับ ก็หุ้มหนังมาเรียบร้อยหมด เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ สตาร์ทสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็หมุนง่ายนุ่มเหมือนกัน นะครับ นี่หมุนง่ายนุ่มเลยนะครับ เพราะว่า ในพวงมาลัยทุกวันนี้เขาก็จะมีระบบที่ทำให้เราเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับขี่ทำให้หมุนง่ายสะดวกขึ้น นะครับ นี่คือตัว Elegant นะครับ ส่วนตัว RS นะครับ ก็ต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าซึ่งเบามากๆนะเดี๋ยวผมสตาร์ทตัว RS ให้ดู นะครับ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ เซลต้นทำไมสตาร์ทได้ทุกคันอ๋อกุญแจอยู่ในกระเป๋าผมครับ <laughs> นะครับ นี่ผมสตาร์ทอยู่ตรงนี้เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่ครับ นี่พวงมาลัย ไฟฟ้านะครับ เบามาก เบามากๆเลยทีเดียว แต่ความเบาของเขาเวลาที่รถเร่งความเร็วขึ้นไป นะครับเขาก็จะตึงขึ้น นะครับ เพื่อให้การขับขี่เนี่ยมันเหมาะสมมัน smooth กับระบบของพวงมาลัยนะครับ ลองดูลองพิจารณาดูครับทุกท่าน รถแต่ละรุ่นก็จะมีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ความชอบแล้วแต่การใช้งานอีกทีหนึ่งนะฝากไว้ด้วย ท่านใดสนใจก็ทักหาเซลต้นให้เลยนะครับผมอยากสอบถามอะไรก็ทักมาได้เลยนะ ที่เพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาครับผม สวัสดีครับ